ดีจ้าทุกคน วันนี้จะพามาขอพรปังๆ ที่อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทราที่นี่มีพระพิฆเนศองค์ยืนที่มีความสวยงามตระการตาสุดๆ พระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้เราเลยจะพาเพื่อนๆมาสักการะและขอพรกับองค์พระพิฆเนศกันค่ะ จะเตรียมผลไม้มาเองหรือมาที่นี่มีบริการครบเลย อีกจุดที่คนนิยมเดินทางมาขอพรที่สถานที่แห่งนี้ ก็เนื่องด้วยลักษณะภูมิศาสตร์ของสถานที่นี้ ถ้าเรายืนอยู่ตรงจุดกลางลาน ด้านหน้าเราจะหันเจอองค์พระพิฆเนศส่วนด้านหลังจะเป็นแม่น้ำบางปะกง จึงเป็นที่เชื่อกันว่าเมื่อมาขอพรเพื่อให้สมปรารถนา แล้วยังได้รับพลังงานที่ดีกลับบ้านอีกด้วย เลิศมาก มุมนี้จะเป็นองค์พระพิฆเนศจำลองสำหรับให้เราปิดทองค่ะ นี้จะเป็นพระพิฆเนศประจำวันเกิดของคนทั้ง 7 วันนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์เลย สำหรับใครที่ต้องการเดินทางมาเพื่อเข้าพิธีพราหมณ์เพื่อเสริมสิริมงคลสามารถเข้าร่วมพิธีได้ตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา และในส่วนของพิธีสวดอธิษฐานขอพรพระพิฆเนศทางอุทยานจะมีพิธีด้วยกัน 3 รอบ ได้แก่รอบเวลา 11 นาฬิกา 14 นาฬิกา และก็ 16 นาฬิกาค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนสมหวังเฮงๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย